สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟตุ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสายไฟแล้วก็มีหัวต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตะขอไว้สำหรับแขวนหลอดไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสายไฟขนาดยาวนะครับ แล้วก็หัวต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ มีมาให้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับรีโมท1ตัวนะครับ ชุดนี้ใช้สั่งงานด้วยรีโมทได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ มีชุดน็อตมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฐานรีโมทอีก2ก้อนนะครับ สำหรับไฟตุ้มชุดนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีของแสงไฟได้ทั้งหมด3สีนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองติดตั้งให้ชมนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมได้ไว้บนหลังคาเพื่อจะได้รับแสงอาทิตย์ แล้วนำไฟมาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของหลอดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาแล้วก็กระพริบแบบนี้นะครับ เพื่อแสดงถึงการชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะพามาชมความสว่างของหลอดไฟชุดนี้กันอีกครั้งนะครับ พามาชมความสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ชุดเล็กนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีของแสงไฟได้ทั้งหมด3สีนะครับ ผ่านรีโมทนะครับ สามารถเลือกปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับ ใครชอบความสว่างมากสว่างน้อยปรับได้เลยนะครับ สามารถปิดเปิดได้ผ่านรีโมทนะครับ สามารถตั้งระบบออโต้ได้ผ่านรีโมทนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะประหยัดค่าไฟนะครับ แนะนำมาชุดนี้เลยครับผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วมาเปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าให้เปลืองค่าไฟนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม